หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าเขาไพ่หลักนั้น มีประโยชน์อะไรบ้างนะมาครับวันนี้ป๋าจะมาพูดให้ฟังนะว่าเขาไพ่หลักนั้นมีประโยชน์ยังไงนะ รอบนี้มาเสมอนะครับรอบนี้เสมอนะ ป๋าตัดสินใจลงไปที่แดงนะครับลงไปที่แดง300นะเพราะอะไร ทุกคนดูนะ เขาไพ่เนี่ย ก่อนหน้านี้เขาไพ่หลักจะเป็นแดง1น้ำเงิน2แดง5น้ำเงิน2และแดงจบด้วยแดง1นะ แล้วรอบนี้นะครับ รอบนี้นะเขาไพ่หลักมาน้ำเงิน2แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น น้ำเงิน2แดง5น้ำเงิน2เหมือนเดิมนะ ป๋าเลยตัดสินใจลงไปที่แดงนะครับลงไปที่แดง300นะ เปิดมา น้ำเงิน7นะน้ำเงิน7แดง9นะครับแดง9แดง9นะ รอบนี้ได้มาแล้วนะรอบนี้ได้มาแล้วเห็นปะ มันมีโอกาสนะครับเพราะว่าอะไรเพราะก่อนหน้านี้แดงมาแค่2นะแดงมาแค่2นะครับ แล้ว แดงมาอีกทีก็คือเป็น5เลยนะ แล้วรอบนี้นะครับ แดงมา3แล้วป๋าเลยตัดสินใจลงไปที่แดงเพิ่มอีก แดงเพิ่มอีก500นะครับ มีโอกาสนะที่จะเป็น252นะครับ ใครที่ยังดูไม่เป็นนะ ใครที่ยังดูไม่เป็นนะครับ ป๋าแนะนำเลยนะครับป๋าแนะนำเลยนะแล้วเราดูเขาไพ่3เขาไพ่ประกอบนะครับ ซึ่งรอบนี้ป๋าเน้นไปที่เขาไพ่ทึบนะ เพราะว่าเป็น2ตัด1 3ตัด1 2ตัด1 2ตัด1นะ น้ำเงินเปิดมา7นะ น้ำเงินเปิดมา7นะ แดง8ครับแดง8รอบนี้ป๋า ได้มานะรอบนี้ป๋าได้มานะจาก300นะครับจาก300ตอนนี้มี1,000แล้วนะตอนนี้มี1,000แล้วนะ เห็นปะตอนนี้แดงมา4แล้วมีโอกาสที่แดงจะเป็น5อีกนะป๋าเลย เทไปหมดเลยนะ 1,000 นะครับที่แดงนะ ถ้ารอบนี้แดงมา5นะรอบต่อไปเป็นอะไร ก็คือน้ำเงิน2นั่นเอง น้ำเงิน2นะ เหมือนเขาไพ่หลักก่อนหน้านี้เลยนะ ห้องแบบเนี้ย เราจะเจอไม่ค่อยบ่อยนะครับห้องแบบนี้นะ เราต้องดูเขาไพ่3เขาไพ่ประกอบนะครับว่ามัน จะเป็นห้องแบบนี้ ได้ นานสักแค่ไหนนะส่วนใหญ่อาจจะมาแค่ จะวนมาแค่รอบเดียวนะครับ น้ำเงิน1นะแดง5นะตอนนี้ กงกงไปให้มันกงกง เรียบร้อยนะครับรอบนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะรอบนี้ได้มาอีกแล้วนะ รอบนี้ป่าได้มาอีกแล้วนะครับ แดงมา5ละเห็นปะทุกคนน่าจะมองออกนะครับว่าต่อไป ควรจะ ลงไปที่อะไรนะ ต่อไปควรจะลงไปที่อะไรนะ เรียบร้อยนะ ป่าขอเปิดไปที่น้ำเงิน500นะครับป่าขอเปิดไปที่น้ำเงิน500นะแล้วดูเขาไพ่ทึบนะครับดูเขาไพ่ทึบประกอบนะ เห็นปะ ถ้าเราลงรอบนี้ไปที่น้ำเงินนะ รอบต่อไปเขาไพ่ทึบก็จะออกเป็นน้ำเงินนะครับ ดูง่ายๆเลยนะดูง่ายๆเลยนะ ถ้ารอบนี้มาน้ำเงินนะครับ ป๋าจะทบไปที่น้ำเงินหมดเลยนะ ป๋า น้ำเงิน8นะครับน้ำเงิน8นะ แดง6รอบนี้ก็ได้อีกแล้วนะรอบนี้ได้อีกแล้วนะ รอบนี้ได้อีกแล้วนะ ใครนะที่ยังฟังป๋าไม่ค่อยเข้าใจนะป๋าอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอมาได้เลยนะครับทักมาขอได้เลยนะทักมาขอเทคนิคได้เลยนะ รอบนี้ป๋าขอ ลงไปที่น้ำเงิน 2,000 นะเหมือนที่ป๋าพูดไว้เมื่อกี้นะครับ ทุกคนน่าจะมองออกแล้วนะว่าเขาไพ่หลักเนี่ยตอนเนี้ย มาเป็น252อ่ะเหมือนที่ป๋าได้พูดไว้ เมื่อกี้นะ เมื่อสักครู่ที่ป๋าได้พูดไปอะนะ ใครหรือใครที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนะครับ หรือใครที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนะ แอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอมาได้เลยนะครับ รอบนี้9น้ำเงิน9นะน้ำเงิน9มันบอดนะมันบอด รอบนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะรอบนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะตอนนี้จาก300นะป๋ามี 4,500 แล้วนะครับ ป๋ามี 4,500 แล้วนะ รอบต่อไปควรจะลงไปที่แดงนะครับเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้ ก่อนที่มันจะเริ่มรูปแบบ252เนี่ย มันขึ้นมาเป็น1แดง1น้ำเงิน2แล้วแดง5น้ำเงิน2จบด้วยแดง1รอบนี้ถ้ามันมาเหมือนกันขนาดนี้นะยังไงก็ต้องจบด้วยแดงนะครับ ป่าฟันธงเลยนะยังไงก็ต้องจบด้วยแดงนะ เรามาดู กันดีกว่านะ น้ำเงินมา7นะน้ำเงินมา7ยังไงหมวย อ้าวเรา4เรา7ชนนะเรา7ชนนะ รอบนี้7ชนนะครับ ใครนะครับที่เล่นบาคาร่าแล้วไม่มีกลุ่ม ไม่มีเทคนิคในการเล่นนะครับไลน์ที่ขึ้นหน้าจอทักมาขอเทคนิคขอเข้ากลุ่มป๋าได้เลยนะมารอบนี้ป๋าขอ ย้ำไปที่แดง 2,500 นะครับขอย้ำไปที่แดง 2,500 นะ มันต้องมานะยังไงมันก็ต้องมานะ เพราะ เขาไพ่หลักอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะเขาไพ่หลักนะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะใครต้องการเข้ากลุ่ม ใครต้องการเข้ากลุ่มนำวันละ3เวลานะ แล้วสอนเทคนิคให้เอาไปใช้กันด้วยนะครับ มันเปิดมาบอร์ดนะน้ำเงินเปิดมาบอร์ดนะ ยังไงแดง7แต้มยืนได้นะ7แต้มนี่ยืนได้แล้วนะ เรียบร้อยน้ำเงิน4หลังนะ รอบนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะรอบนี้ได้มาอีกแล้วนะ ป๋าขอพอเท่านี้แล้วนะครับจาก300มา 6,800 นะป๋าพอแล้วนะ กดติดตามช่องป๋าไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ